เคลียร์ละ รอผู้เล่น น่าจะรอผู้เล่น โอเคมากันครบแล้ว
โอ้โหย
วันนี้เราจะมาตอกผีกันนะครับ มาโหลดกันเสร็จยัง
พูดตอกเลยเออ
ชัวร์ แบบนี้มันวิ่งไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไร โพสคนอื่นเขาเดินกันแล้วเนี่ย
แป๊บ หน้าจอบั๊ก
เร็วๆแล้วกัน มันภาษาอังกฤษอีกแล้ว
ผิว
เอ๊ะหรือว่ากูตั้งค่าภาษาอังกฤษไว้วะ ก็ไม่นะ
นั่นสิ
เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษตลอด24 ชั่วโมง
โอเคครับ ไอเด็กเฮียกำลังเดินตามมา เราจะต้องเข้าไปปราบผีในบ้านนี้ แล้วหัวใครอยู่ข้างบนเอ่ย เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนผมได้ปรับภาษาอังกฤษหรือเปล่าใช่ผมอ๋อไม่มันไอแมปนี้มันล็อกภาษาอังกฤษ โอเคเรามาตอกหลุมศพกัน
อืม
เฮ้ยไอเด็กเฮียมึงมาแย่งกูตอกได้ไงโอเค แล้วเราก็ได้กุญแจมาแล้ว
เดินพลังความสึกสีขอตอกหลุมศพ
<laughs> ตอกหลุมศพ เอาละ ต้องการครีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่งเหรอแย่งเหรอ <laughs> เดี๋ยวตอกเลย
ไม่ทำรายการไม่พัก
โอเคเจอ
เดี๋ยวคราวหน้าผม
มัมมี่
สวัสดีครับฟู
อ่านไม่ออกไปเถอะ เราจะต้องกำจัดผีในบ้าน ปัญญาอ่อนแห่งนี้เอ้ยใครเป็นไร
อ๋อยอ
ถ้ามันมีของอะไรที่
อะไร
ทำให้ไม้กางเขนแม่งเรืองแสงอะนั่นแหละผี <laughs> แล้วเราก็ปามันไป
ยอยอไม่ปีศาจ
ห้องล็อก โอ้ย ไอ้นี่มันปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายจริงๆเออมีสี่คนแล้วแม่งเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยฮะ
ผมตอกน้องไก่ไปแล้ว
โอเคครับ
เฮ้ยอีกา
เอ้ยเจอแก
ต้องตอกอะไร
ตอกสมุดตอกสมุดอีแกทำอะไร
อุ้ยตอกภาพ
โอเคอันนี้ น่าจะพ่อ
ไม่ต้อง
อ้าวมีชั้นบน ไป
อืม
เอาไปไม่ได้นี่หว่า
พวกโลก
โอ้ยโอ้ยมันขนาดนั้นเชียวอ่ะ
กุญแจ
โอ้ย
ตอนนั้น หยิบกุญแจแล้ว
เอ้ยมันเกิดขึ้นไวมาก อยู่ไหนวะเออเออกุญแจกุญแจเปิดข้างล่างไป
บอลโลคนนี้ตอกจริงมาก
เลือกไปดิ
เนี่ยห้องใต้ดิน <laughs> ตัวเปิด ไอ้เหี้ยมัสเมลโล่ตัวเปิด โอเคเปิดไฟเปิดไฟ
คือกด
กดเปิดไฟ เอ้ยแล้วใครเนี่ยจิมมี่เอ้ยใจเย็นมันเร็วเกินมันเร็วเกินคนดูแม่งดูไม่ทัน
เขารับปีศาจ
<laughs> เอ้ยมันยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงตอนตอกมันกำลังพูดแพร่มอะไรของมันก็ไม่รู้ โอเค
กูโดนกูตอกแน่มึงได้โดนไม้กระสุนจะปูดทะลุปาก
โอ้ยเอ้ยมันเถื่อนจังวะวันนี้
โอ้โห
ทำไมแกะมันเถื่อนจังวะวันนี้ เอ้ยแอดลอด แกะก็กู ตอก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 ช่วยกันตอกช่วยกันตอก ตอกมันตอกมัน มันไอ้บิลลี่
ตอกเลย
เออจำชื่อมันได้แล้วไอ้บิลลี่โอเค โอเคแล้วไงต่อ อะไรอะ What are you อะไรสักอย่างใช่ป่ะวัดป่ะวะไม่ใช่ไม่น่าใช่ What do you อะไรสักอย่าง อ่านไม่ออกเว้ยกูจะตอกกูจะตอก โอ้ยมันเข้าร่าง devil มันเข้าร่าง devil ไอ้นี่มันเกย์นี่มันเกย์ตัวร้าย ไอ้มันเกย์ตัวพ่อโอ้ย เอาแล้ว
มาดิ มาเลย
เอาแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ย มันออกมาแบบนี้เลยตอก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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันเสีย damage อุ้ย เอาแล้ว ต้องตอกพื้นตอกพื้นตอกสัญลักษณ์ซาตานโอเคได้ key มานะครับผม เราไปทำอะไรอ๋อเปิด <laughs> กุญแจห้องนี้มันล็อกตอนไหนวะ ไม่เข้าใจเลย
อยู่ไหน
เอาแม่หาย แม่หายขึ้นไปดูบนไป
อยู่ไหนอีแก
ต้องการ key มันมีรอยมือด้วยวะ ต้องการ key ต้องการ key เอ้ยเดี๋ยวนะมัน เหมือนว่ามันมีผีด้วยวะเอาพ่อ เอาพ่อมานอนอะไรตรงนี้ครับ คุณพ่อ
มึงโดนกูขับรถ อยู่ไหนกันหมด
ทำไมโพสมันเงียบจังวะ โอเค
มึงโดนกูขับรถแน่
อะไรอะต้องทำอะไรต่อนะ
มันสอบอยู่ไหน
เอ้ยนี่ไง เจอละ
บันไซ
เจอแม่ เราเจอแม่แล้วทุกคน เฮ้ยมึงใครเนี่ยเก็บกุญแจเก็บกุญแจ
บันไซ
มึงใครอ่ะ โอเค น่าจะไปเปิดห้องข้างบน
เฮ้ย
บันไซ
เรียบร้อย แล้วไงต่อชั้นบนอ่ะฮะ
บันไซ
ใครมันบันไซอะไรโอ้ยมันแย่งกัน อุ้ย
อุ้ยตอกตอกตอก
ตอกตอกตอก ยังไม่ถึงเวลาตอก ไอ้บิลลี่มันแพร่มอะไรไม่รู้ขอไปจริงๆนะมันอ่านไม่ออกจริงๆครับพวกเราไม่เก่งภาษาอังกฤษกัน ตอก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 ไอ้บิลลี่ตอกตอกตอก
เยอะ
ตอกผีตอกผีตอกผีตอกตอกเข้าไปตอกจนกว่าจะบานตอกจนกว่าจะร้องขอชีวิต
ตอกตอกตอกเข้าไป
โอเคแล้วไงต่อ How do you fucking Billy อะไรสักอย่าง เอาแล้วร่าง devil ยังไงครับ มันเปิดร่าง
มึงอีวิวเหรอ
กูไม่ใช่บิน
มึงอีวิวมา10 รอบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลนไฟมันลนไฟ มันลนไฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดำเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยตัวดำตัวดำ เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่
โอ้ยไอ้ดำไอ้ดำ
ไอ้ไม่ไอ้ตัวเนี่ยมันทำอะไรเนี่ย เอาแล้วเกมผีตลกชะมัด โอ้ยมันเอาแล้วมันเปิดร่าง devil เอาแล้ว
เรียบร้อย
เข้าสุดๆ
มัน devil มัน devil มัน devil fruit devil fruit Blox Fruit Blox Fruit โอ้ยมันมองตามมันมองตาม ไอ้ผีมัสเมลโล่
เกย์
โอ้
มึงเอาเกิดมึงเป็นสี
โอ้ตอกผี โอ้ยเกมผีอะไรเนี่ยตลกชะมัดเลย ตอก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  ไม่เลือดโอ้เลือดมัน infinite ปะเนี่ย
อุ้ย
ไม่รู้อะตอกไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยมันปล่อยอะไรออกมาด้วยก็ไม่รู้อุ้ย
ไอ้จิมมี่ปลอติ
ชิบหายชิบหายชิบหาย โอ้ยมันเปิดร่างมันเปิดร่างอวตารมันเปิดร่าง โอ้ยเลือดกูเลือดกู
ต้องดับไฟให้
ไอ้จิมมี่ปลอติ
ไอ้เชี่ยแล้วเมื่อไหร่มันจะตายอะ
กูบอกให้ดับไฟให้หมด
ดับไฟเหี้ยอะไร ดับดิมันไม่ดับเนี่ย น่าจะจนกว่าน่าจะต้องตอกจนกว่ามันไฟมันจะดับหมดอะนั่นไง
เออ
โอ้ยบิลลี่มันหนีออกไอ้สัส
มึงแน่จริงอย่าดีดิ
<laughs> แน่จริงอย่าหนีดิพวก easy noob easy run ไอ้สัส
มันลงมาเป็นโล่ดูเลือดทางก่อน
ไอ้เหี้ยมาร์ชเมลโล่
ดูไว้
มาร์ชเมลโล่จะแตก โอเคเติมน้ำเติมน้ำไป อันนี้ศพใครโอ้ยศพผีหลอกวิญญาณหลอนอีกแล้วทำไมช่วงนี้เจอแต่ผีหลอกวิญญาณหลอนวะเนี่ย เก็บกุญแจเลยเก็บกุญแจเลยโอ้โหเลือดแต่ละคนคือแบบดูไม่ได้เลย โอเคไปไหนต่อไอ้ตรงนั้นอะไรน่ะ
คุณได้สุดแล้วเนี่ย
กูจะ
ทำไมรู้สึกรอบนี้เราวุ่นวายกันจังวะ โอเค
เพราะว่ารอตอบ
โอ้โห <laughs> เราตอกไม่สนใจไม่สนสี่สนแปดอะไรเลย โอ้ยมันอะไรเนี่ย
กูตอก ตอกสุดๆ
อ้าว โดนว้าปะเนี่ย
คามิตี
ข้ามมิติเอาแล้ว ไอ้ชิ้นน้ำลาย
โอ้
อันเดอร์กราว
น้ำลายเต็มจอเลย <laughs> โอเค อันนี้เหมือน puzzle ปะ puzzle
มึงกล้าเป็นกับบ้านเลยไม่มีระเบียบสักที
ดำดำบน เหลืองบน ส้มบน
ไหนวะกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ขาวลง
ไอ้
มันขาวลงอันเดียว เออนี่ไง puzzle จริงด้วย เปิดประตูแล้ว
กูดิ
เอาอะไรมันอยู่ข้างหน้าวะน่ะ
ไอ้จิมมี่ผ่านเร็ว
โอ้ยใครโดนขังวะนี่
อยู่ไหน
โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดมึงใครเนี่ย ต้องตอกเปล่า โอ้ตอกเข้าใกล้แล้วมันหายเลย โอเคมีอะไรมีดตอกตอกตอก เดี๋ยวครับทุกคนช่วยกันตอก
เจอกูไอ้ผี
ทำไมมันตอกนานจังวะแล้วทำไมรูปมันเปลี่ยนไปเนี่ย ตอกนานขึ้นนะ
อีตอกตอกตอก
ช่วยกันตอกช่วยกันตอกนี่โอเคไปสู่สุคติโง่
อยู่ไหน
มีแต่อะไรก็ไม่รู้
ไอ้จิมมี่
ประตูเปิดแล้วไปได้แล้ว
<laughs> เกมผีอะไรเนี่ยตลกชะมัดเลย
ประตูเปิดแล้วไปได้แล้ว
โอเค ไม่ต้องหากุญแจแต่เปิดที่อะไรล่ะต้องหากุญแจไป ไอ้เหี้ยเกมผีอะไรเนี่ยตลกชะมัดเลย
ยังไล่ไม่หมดเลยเนี่ยไหนบอกไล่หมดแล้ว
แล้วทำไมนี่มันยิ้มเนี่ยทำไมนี่มันยิ้ม ตอกตอกตอก
ตอกตอกตอก
กล้ายิ้มเหรอกล้ายิ้มเหรอเอ้ยกุญแจหรือเปล่าใช่กุญแจไป
ไม่ใช่จิมมี่กัน
มึงใครเนี่ย
มันขบวน
โอเคครับถึงเวลาเปิดประตู
หลบ
โอเค
กูด้วย
กล้อง
เฮ้ยอะไร เฮ้ยไม่มันจับใคร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มันจับใคร
ไอ้กูสู้ กูสู้
มันจับแอลลัดมันจับแอลลัด เรียบร้อย แอลลัดโดนตอก
เอ็
แอลลัดโดนลากไปตอก
ไม่ใช่มึง
โอ้ย
เราต้องช่วยแอลลัด
เฮ้ยตอกตอกตอก
ตอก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  ช่วยกันตอกช่วยกันตอกโอ้โหน้ำดำปิดเลย เอาจับมาแค่เนี้ย จับมาแค่ให้โดนตอกแค่เนี้ย อะไรเนี่ย เกมผีอะไรตลกชะมัดเลย โอเคต้องทำอะไรต่อ
ต่ออะไรต่อ
เอาดำปิดเลยรอบนี้มืดตึบโอ้ยอะไร
เดี๋ยว โอ้ยต้องตอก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 
อะไร ตอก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  แบบนี้มีแต่ตอกไม่เราสามารถลากมันได้วะเราต้องลากมันไปตรงอันนี้เปล่า เออลากมันไปอยู่ตรงกลางไป โอ้ยเกมผีอะไรเนี่ยตลกชะมัดเลย เอาไปสิเอามันไม่ไปอ่ะ
จิมมี่มันตัวตา
แต่เรา
เอ้ยไม่ไอ้นี่มันแพร่มอะไรเออมันสวดอะไรอ่ะ มันสวดอะไรไม่สนไม่สนตอกอย่างเดียว
ไปตัวโอ้
ตอกอย่างเดียว
ก็มาตัดวักสู่กันสักอย่าง
มันเริ่มสวด <laughs> มันเริ่มสวดตู่แล้วอุ้ยมันสวดรัวขึ้น
มึงมาดิเหี้ยมึงมาสวดสู้กูมึงมาสวดสู้กับกู
อะไรเนี่ย <laughs> เออมันก็มาดิมันก็มาดิยัดแม่มันก็มาดิ <laughs> ไอ้ไฟเอ็ม โอ้มัน มืดตึ๊บเลยอ่ะไอ้เกมผีอะไรนะไม่มีความน่ากลัวตลกชะมัดเลยอ่ะ
ประตูเปิดแล้วไอ้จิมมี่กูจะมาฆ่า
เอาประตูเปิดประตูเปิด จิมมี่ โอ้ย <laughs> มันเปิดประตูอะไรของมันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ทางเดินไปสู่สวรรค์เอ้ยข้างหน้ามันมีน้ำ
ไอ้จิมมี่ จิมมี่
เราต้องไปตอกเราต้องไปตอก
จิมมี่
โอ้ยเกมผีอะไรเนี่ยตลกชะมัดเลยตลกชะมัดเลย
จิมมี่
ตอกตอกตอก <laughs> โอเคประตูเปิดประตูเปิด อุ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้จิมมี่มึงอยู่ไหน
ห้องเสื้อ เราต้องหาไอ้หุ่นที่มันแปลกๆแน่เลยอ่ะ ไอ้นี่ปะวะ ไม่ใช่
อย่าบอกเป็นลางสิ
พูดมา spoil คนดูเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ <laughs> ไม่ถึงเราไม่ spoil มันก็เกมไวอยู่แล้วไม่เอาจริงอ่ะ
พอเราตอก
โอ้ย เอาแล้วมึง อะไรตรงไหนใครใคร ผีตัวไหนหุ่นตัวไหน
ใคร ใครที่ขา
โอ้ย
ใคร
ขา
ดูที่ขาดูที่หน้าดูที่ตัวคนไหนน่ารักสุดเอาคนนั้นเอ้ยเอ้ยแสงขึ้นตรงนี้ตรงนี้นี่กูเจอแล้วโอ้ยไอ้ดำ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  อุ้ยเลือดรถเลือดรถเฮียเลือดรถ เอ้ยเจอเจอเจอโอเค ไอ้หน้าแปลกแล้วก็ไอ้มีขา <laughs> ไอ้หน้าแปลกแล้วก็ไอ้มีขา <laughs> มีอีกเปล่ามีอีกเปล่าไอ้หน้าแปลกแล้วก็ไอ้มีขาโอเคน่าจะจบแล้วไอ้ลิ้นพันไปหมดแล้วตอนเนี้ย คือมึนอะคือมึนจัดเลยอะ เอาหายหมด
มันกับการพากกันและการตอก
เอ้ยอะไร เอ้ยอลอด อลอดโดนคุม ไอ้อลอดโดนคุม เอาแล้วมึง เอาแล้วมึงมึงใครเนี่ย เฮ้ย
ตอกตัว
ไอหัวมัสเมลโล่
เอง
ไม่คือไอ้บิลลี่มันจะเพิ่มความน่ากลัวให้อลอดทำไมวะ <laughs> ปกติอลอดมันก็น่ากลัวอยู่แล้วสัส โอเค โอ้ยมันหันหัวแบบนี้เลย ชิบหายแล้วแอลลอด
ตอกตัวเอง
ตอกตัวเองช่วยกันตอกช่วยกันตอก
ตอก
ตอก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  โอเคโอเคเฮ้ยไอ้ดำไอ้ดำ ไอ้ดำไอ้ดำ ตอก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 มันมีไอ้ดำออกมาเรื่อยๆเลยเฮียต้องระวังเลือดละเลือดมันจะหมด โอ้ยไอ้ดำไอ้ดำ เอาแล้วเอาแล้วมึง
เลือด เลือดรีได้แต่แค่ต้องรอนานหน่อย
<laughs> ตายยังหมดยังหมดเถอะมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายตอกตอกแม่งเลยตอกแม่งเลย ยังไม่หมดยังไม่หมด โอ้ยเกมผีอะไรเนี่ยตลกชะมัดเลย เยอะจังวะ โอ้ยมันข้างหลังกูเลยนี่หว่า
ไป
ยังไม่จบยังไม่จบออกไปมึงออกไปจากเพื่อนกูมึงออกไปจากเพื่อนกู มึงใครมึงใครออกไปจากเพื่อนกู มึงออกไปจากเพื่อนกู เชี่ยโคตรวุ่นวาย
Let me don't give me the
ไม่มันใช่อารมณ์เวลาร้องเพลงไม่ได้
แล้ว
ช่วยกันต่อก่อน
นะ
หมดมันไม่หมดสักที
กำลังร้องเพลงกับหน้ากระจกอยู่เลย
โอเคหมดละ กระจกแม่งแตกซะด้วย
เฮ้ย
กระจกสูง
โอ้ยตอกตอก โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยจอสั่นจอสั่น
เออ
เอาไงเอาไง
ต้อง
ไอ้จิมมี่แม่งสูงขึ้นนะสัตว์ จิมมี่ เกมผีอะไรเนี่ยตลกชะมัดเลยเอ้ยกระจกข้างหลังแตกเรื่อยๆเลย เอาไงครับยังไงครับตอนนี้ หมอผีอย่างพวกเราจะรอดไปได้หรือไม่
ใครอ่ะ
อะไร
เราก็ไปเลยให้
ดูนะ คุณไม่ยังกลัวแล้วใครอ่ะ
ดูนัสแกรี่เหรอ
ไอ้ใคร
โอ้ย อะไรใครเอ้ย
เฮ้ย ไอ้
เอ้ยบาทหลวง เอ้ยหลวงพ่อ
อะไร
หลวงพ่อผู้มาผมลูกซอง
ไม่ใช่ลูกซอง RPG
เอาพี่เจอ ไอ้สัตว์ RPG เลย I am father yes I am father เลยเหรอ
โอ้โอ้โอ้โลกความ
โอ้ยหลวงพ่อมาช่วยหลวงพ่อมาช่วยเราตอกแล้วหลวงพ่อมาช่วยเราตอกแล้วไอ้เหี้ยหลวงพ่อมาอย่างเท่เลยไอ้สัตว์
ลง
ยังไงต่อดิ
หลวงพ่อ กลับไปที่เดิม
หลวงพ่อช่วยอะไร <laughs> ดันหลวงพ่อกลับไปเดียว
ที่เดิม กลับไปที่เดิม
โอเค โดนวาร์ปอีกแล้ว
ไป
เกมอะไรเนี่ยวุ่นวายจังเลยอะ
หลังไปที่ว่าจุ๊บ
โอเค เหมือนว่าเราใกล้จะถึงความจริงแล้วสินะ หลวงพ่อบุชชี่ โอเคเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่โบสถ์
อุ้ยพุชชี่ เว่น
พ่อข้ารู้นะว่าเจ้านะ
เอ้ยหลวงพ่อสวด หลวงพ่อสวดอะไรอยู่
โอ้ยสดตุ๊กตา teddy bear
เทนนิสแบร์ของไอ้จิมมี่เนี่ยนะ
พยายามไป
อ๋อเราต้องตอกน้ำตอกน้ำ
ออก
นี่ไงตอกน้ำให้ครบทุกที่เลย มีชั้นบนด้วยแน่เลยดูทรงละ ตอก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  เมื่อไหร่เลือดจะรีอะ
ผมจะทำ
กันบอกโอ้โห
เลือดมันรีนานแท้ ข้างบนมีไหม
จับมันไปเลย
ข้างบนมีไหม
มี
โอเคโอเคไปไปไป วิลาวีไล
ไอ้จิมมี่มาทำให้เราให้กูคอแหบขึ้น
ใช่คอแหบมากเลยตอนเนี้ย <laughs> เสียงเริ่มแหบแล้วเนี่ย เจ็บคอยิ่งหลายเลย
กูเก่งกูเก่ง
คือพระเจ้า
ขอแฮปแล้ว
โอเคแล้วยังไงต่อหลวงพ่อ
เอาไป
ผมคือพระเจ้า
ไปตั้ง
คุณต้องฟังทุกคน
พระเจ้าอะไรไอ้พุชชี่เก๊ โอเคยังไงต่อหลวงพ่อ
หลวงพ่อบอกผมทีว่ามันเกย์หรือไม่ถ้าเกิดมันเกย์ผมจะตีมัน
โอ้ย ไอ้ โอ้ยถามอย่างนี้เสียวตูด
เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะพุทธินี่คือสมุดดีโอกับเจดดี้เบียร์ดีโอ
ทันทีเลย เอาแล้วไงไอ้จิมมี่คือดีโอ ไอ้โยงเก่งเหลือเกิน
โอ้ยจะมีวิดีโอ
โยงเก่งเหลือเกิน โอเค หลวงพ่อมันแพร่มอะไรเราไม่ได้ฟังเลยอะ
พุทธิที่เอก
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไฟมันแตกไฟมันแตก
นะโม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 สามจบ
นะโมนะโมนะโมต่างนะโมเนี่ยมันก็จริงๆตึงตื้อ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 ตึง
โอเค
เกมผีอะไรเนี่ยตลกชะมัดเลยอุ้ย
โอ้พัก
อุ้ย
โอ้ยตุ๊กตาลอยได้ตุ๊กตาลอยได้ตุ๊กตาลอยได้
ได้ด้วย
มีตัวนี้แล้ว
ตุ๊กตาลอยได้
ขอกูเป็นเจ้า
อุ้ย ไอลูซิเฟอร์ อะไรเนี่ย
คุณที่เล่นปิโนสนุกมากเลยครับคุณกำลังบอกเนื้อเพลงก็ได้เนื้อเพลงคุณเล่นยังไง
แห่งความศรัทธา
โอ้โห
มันแพร่มอะไรวะ
อ๋อตอนนี้ผมกำลังสอนเขาฝึกเล่นปิโนอยู่ครับ มาดูสิครับอย่างผม
You
มันจะ คิวมันจะคิวพวกเรา
I will kill
หลวงพ่อช่วยด้วยหลวงพ่อมันจะคิวพวกเรา อ่า
ไม่เจอ
ลู
ก็ดี
แล้ว
ซิเฟอร์ ลูซิเฟอร์
แม็กกี้
คือเราช่วยอะไรได้ ไอ้จิมมี่อีโวมัน
เอ้ย เราอยากได้ bad ending อ่ะลองปล่อยให้เวลาหมดดูไหม
จิมมี่ล้างอีโวไม่เราจะเอาเวลาหมดทำไมล่ะไอ้สัตว์เราต้องเอาชนะดิ
เอ้ย
เฮ้ยมึงเล่นผิด
ปืนปืน
กูเล่นตอนโดนตั้ง
มันทำอะไร
ปืน
ผิดตัว
มันทำอะไร
ปืน
ไม่ต้องไปเอาปืนก่อนนี่หว่า
เราต้องมีเวลา
ต้องเอากุญแจกุญแจ ไอ้เหี้ยเหี้ยระวังเลือดนะระวังเลือดนะ
วิ่งไปเอากุญแจวิ่งไปเอากุญแจ
กุญแจอยู่ไหนอะกุญแจอยู่ไหนวะกุญแจอยู่ไหนวะ
เร็ว ลอง อยู่ด้านต้นเปียโน
ได้หมดเป็นโนโอเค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  ไอ้เชี่ยเอ้าแอดเราตายไม่นะเกิดใหม่ได้เปล่า
กูดูข้าวไป เพื่อนกูที่ได้รักเล่นปิดตัวชื่อจิมมี่จิมมี่โบ
ได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว โอ้ยกูจะตายดิประเด็นน่ะ เชี่ยกูจะตาย
ไปเร็ว ไปเร็วไปหยิบปืน
ปลดล็อกดิ โอ้ยกูจะตายกูจะตาย
ไม่
ไม่ กูไม่ตายไอ้เหี้ยมันเก็บของอ้อยกูตาย
ต่อ
ตายหมดโอ้ ไอ้เหี้ยเลือดเหลือแค่นี้
ผมยัง
อาจจะได้ฉากจบใหม่
ไอ้เหี้ยเอ้ย จะรอดอยู่แล้ว